อ้วนจ๋า อ้วนไม่สบาย ดีขึ้นหรือยังจ๊ะอ้วน อ้วน อ้วนไม่สบายดีขึ้นแล้วใช่ไหมอ้วนว่ายได้แล้ว อ้วนว่ายน้ำได้แล้ว อ้วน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  อ้วนว่ายไปว่ายมาได้แล้ว อ้วนคึกคืนแล้ว อ้วน อ้วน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  อ้วนไม่สบายอ้วนท้องอืด น้องปลาท้องอืดไม่สบายเลยจับแยกตู้ คุณพี่บอสจับแยกตู้ให้มาอยู่ ตู้เดียวคนเดียวตัวเดียว ว้าว อ้วนดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะยังว่ายไปว่ายมาได้ ตาเอ๋อ้วน ตาเอ๋ อ้วนหายไวๆนะ หายไวๆนะรู้เปล่า รู้เปล่าหายไวๆนะ <laughs> เริ่มซนแล้ว หายไวๆนะ ตอนเมื่อเช้ามาถึงที่ทำงานว่ายใหญ่เลย ว่ายเล่นใหญ่เลย อ้วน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 นี่อ้วนว่ายแล้ว อ้วนว่ายแล้ว หายไวๆจะได้กลับมาอยู่ตู้บนเนาะ ตู้บนตู้นี้ ที่ที่อ้วนเคยอยู่ ตอนนี้ต้องมาอยู่ตัวเดียวตรงนี้ก่อนนะ ปึ๊บปึ๊บ ขอกำลังใจให้อ้วนหน่อยจ้าทุกคน ว้าว